กิริยาล่วงไปแล้วในอุบัติทั้งหลายว่า ท่านโน้นบังเกิดในภพโน้น ท่านโน้นบังเกิดในภพโน้น ดังนี้ แม้สาวกคนใดของ ของท่านพระปุลสกะ ปุลสกะนั้นเป็นบุรุษสูงสุด เป็นบุรุษยอดเยี่ยมบรรลุความปฏิบัติยอดเยี่ยมแล้วท่านปูณกัสสปะก็ย่อมพยากรณ์สาวกแม้นั้นผู้กระทำกาลกิริยาล่วงไปแล้วในอุบัติทั้งหลายว่า ท่านโน้นบังเกิดในภพโน้น ท่านโน้นบังเกิดในภพโน้น ดังนี้ แมคขลิโคสา แม้นิครนนาฏบุตร แม้สยชัยเวทเวทบุตร เวทบุตร แม้ปกุกัจจนะ ปกุกัจจนะ แม้อชิเกตกันพล กันมกัมมพล ก็เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นอาเป็นอาคณาจารย์มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ ชนส่วนมากยกย่องว่าดี แม้ท่านอาชิเกตกัมพลนั้น ก็ย่อมพยากรณ์สาวกผู้กระทำกาลกิริยาล่วงไปในอุบัติทั้งหลายว่า ท่านบังเกิดในภพโน้น ท่านบังเกิดในภพโน้น ดังนี้ แม้สาวกใดของท่านอาชชิ อชิ เกศกัมพลนั้นก็เป็นบุรุษสูงสุดเป็นบุรุษยอดเยี่ยม ได้บรรลุความปฏิบัติอันยอดเยี่ยมแล้ว ท่านอชิเกต กัมพลก็ยอม ก็ย่อมพยากรณ์สาวก ผู้กระทำกาละล่วงไป แล้วแม้นั้นใน อุบัติทั้งหลายว่า ท่านเกิด ท่านบังเกิด ท่านโน้นบังเกิด ในภพโน้น ท่านโน้นบังเกิดในภพนั้น ดังนี้เหมือนกัน แม้สมณโคดมนี้ก็เป็น เจ้าหมู่เจ้าคณะเป็น คณาจารย์ที่มีชื่อเสียงมีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิชนส่วนมากยกย่องว่าดี แม้พระ สมณโค ดมนั้นก็ทรงพยากรณ์สาวกผู้กระทำกาลกิริยาล่วงไปใน อุบัติทั้งหลายว่าท่านโน้น บังเกิดในภพโน้น ท่านโน้นเกิดในภพโน้นดังนี้ และสาวกของ สมณะนั้น รูปใดเป็นบุรุษสูงสุด เป็นบุรุษยอดเยี่ยมได้บรรลุความปฏิบัติอันยอดเยี่ยมแล้ว สมณโคดมก็ ทรงพยากรณ์สาวกรูปนั้นผู้กระทำ กิริยาล่วงไปแล้วใน อุบัติทั้งหลาย ท่านโน้นเกิดภพโน้น ท่านโน้นเกิดภพนี้ดังนี้เหมือนกัน ยิ่งกว่านั้นพระสมณโคดมยังทรงพยากรณ์ สาวกรูปนั้นอย่างนี้ว่า รูปโน้นตัด ตัดตัณหาขาด แล้วสั่งแล้วถอนสังโยชน์ทิ้งเสียแล้ว ทำใน ทำที่สุดแห่งทุกข์ แล้วเพราะได้บรรลุเหตุที่ ละไม้นะ ได้โดยชอบ ดังนี้ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้า พระเจ้านั้นมี ความเคลือบแคลงสงสัยแท้ว่าอย่างไร พระสมณโคดมก็ต้องทรง รู้ธรรมอันบุคคลพึงรู้ยิ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกร วัชชะ จริงทีเดียว ควรที่ท่านจะสงสัยเคลือบแคลงใจ ความเคลือบแคลงเกิดขึ้นแล้วแก่ท่านในฐานะที่ควรสงสัย ดูก่อน วัชชะ เราย่อมบัญญัติความเกิดขึ้นแก่คนยังมีอุปทานเท่านั้น หาบัญญัติแก่คนที่หาอุปทานมิได้ไหม มิ มิได้ไม่ ดูก่อนวัชชะ เชื้อจึงลุก เชื้อจึงลุก โพลงลง ไม่มีเชื้อลุกโพลงไม่แม้ ไม่มี ไม่แม้ฉันใดดูก่อนวัชชะ เราก็ย่อมบัญญัติความเกิดขึ้นแก่คนที่ยังมีอุปทาน หาบัญญัติแก่คนที่หาอุปทานมิได้ไม่ ฉันนั้นเหมือนกันแล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสมัยใด เปลวไฟถูกลามพัด ย่อมไม่ไปไกลได้ ก็พระโคดมผู้เจริญทรงบัญญัติอะไรแก่เปลวไฟนี้ในเพราะเชื้อเล่า ดูก่อนวัชชะ สมัยใด เปลวไฟถูกพัด ถูกลมพัดย่อมไปไกลได้ เราย่อมบัญญัติเชื้อคือลมพัด ลมนั้นดูก่อนวัชชะ เพราะว่าสมัยนั้น ลมย่อมเป็นเชื้อของเปลวไฟนั้น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญสมัยใดสัตว์ย่อมทอดทิ้งกายนี้แล้ว กายนี้ด้วย ไม่เข้าไปถึงกายอันใดอันหนึ่งด้วย ก็เพราะ ก็พระโคดมผู้เจริญทรงบัญญัติอะไรแก่สัตว์นี้ในเพราะอุปาทานเล่า ดูก่อนวัชชะ สมัยใดสัตว์ทอดทิ้งกายนี้และด้วย ไม่เข้าไปถึงกายอันใดอันหนึ่งด้วยเราย่อมบัญญัติอุปาทานหรือตัณหานั้นแลดูก่อนวัชชะ เพราะว่าสมัยนั้นตัณหาย่อมเป็นเชื้อของสัตว์นั้น ครั้งนั้นแลวัจฉ โคตร ปริพาชกได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับได้ ปราศรัยกับพระผู้มีพระภาคครั้งผ่านการปราศรัยพอ ให้ระลึกถึงการไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนหนึ่งครั้งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระ โคดมผู้เจริญอัน ตามีอยู่หรือไม่ <coughs> เมื่อวัจฉ โคตร ปริพาชกได้ทูลถามอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคทรง ดุษณีเสียงวัจฉ ปริพาชก ได้ทูลถามอีกว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอันตาไม่มีหรือ แม้ครั้งที่สองพระผู้มีพระภาคก็ได้ ทรงดุษณีเสียงเหมือนกันครั้งแล้ววัจฉ โคตรปริพาชกก็ลุกขึ้นจากที่นั่งหลีกไป ครั้งนั้นเมื่อวัจฉ โคตรปริพาชกได้หลีกไปในไม่นานท่าน พระอานนท์ก็ทูล ถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุ อะไรหนอพระผู้มีพระภาค อันวัจฉโคตร ขอไปนะคะเป็นภาษาบาลี ข้าพเจ้าไม่ถนัดนะคะขอ ขอเว้นนะคะ ขอลงคลิปก่อนนะคะ